Hoy es uno de esos días en que no quiero
ครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการอร่อยปากนะครับโดยผมพี่โต้งแบล็คชีฟคนเดิมครับวันนี้ก็จะมาเปิดหัวกับ อี พี แรกนะครับผมจะพาทุกท่านมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับเจ้านี้ไม่มีชื่อครับแต่ว่ามีคน กินเยอะมากนะครับผมได้ลองมาแล้วหลายเดือนนะครับติดใจนะครับกินเกือบประจำนะครับเห็นดีก็เลยอยากจะบอกต่อนะครับ ก็สังเกตง่ายๆครับอยู่เยื้องๆกับเซเว่นตลาดกอบกาญจน์นะครับ อยู่ในบ้านดอนเรานี่แหละนะฮะก็จะทำกัน สองสาม คนนะฮะก็มีลุงก็มีป้าแล้วก็แล้วก็มีหลานนะครับ เมนูที่ผมต้องการแนะนำวันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับกับ ก๋วยเตี๋ยวหมู เย็นตาโฟนะครับ อันนี้อร่อยมากขอบอกนะฮะว่าไม่ต้องปรุงเลยนะครับแล้วก็ลุงลุงป้านั้นขายหมดเร็วเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวก็ยังไงก็ลองลองมาดูรีวิวที่ผมเอามาฝากนี้นะครับมีทั้ง รูปร้านนะครับแล้วก็สถานที่ตั้งนะครับแล้วก็นี่คือชามก๋วยเตี๋ยวที่ผมสั่งมานะครับชามแรกนี่ผมมักจะชอบกินคือก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำธรรมดานะครับชามละสามสิบห้าบาทเมื่อกินหมดก็จะต่อเนื่องด้วยก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเลยนะครับอีกสามสิบห้าบาทนะครับ ร้านนี้ก็มีน้ำเปล่าฟรีนะครับ อ่านี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่ผมให้คือชื่อร้านไม่มีนะครับก๋วยเตี๋ยวที่ผมต้องการแนะนำก็คือสองอย่างนั่นแหละทำเลก็บอกมาตามที่ผมเขียนไว้นะครับว่าเยื้องๆกับเซเว่นตลาดประกอบการนะครับอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีใน อำเภอเมืองของเรานี่แหละจุดตัดสินใจคือว่ากินมาหลายเดือนแล้วครับอร่อยครับรสชาติไม่เคยเพี้ยนเลยครับแจ่มจริงๆครับผมราคาหมดมื้อนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบบาทเองครับพอน้ำแข็งเปล่านะตัดฟรีนะครับความคุ้มค่าคือชามใหญ่มากนะครับใส่ของเยอะมากในราคาที่เหมาะสมนะครับอร่อยแบบไม่ต้องปรุงครับถ้ากินต้มยำก่อนเย็นตาโฟได้จะแจ่มมากเพราะผมใช้สูตรนี้กินประจำนะครับร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งครับดาวนี่ผมให้ราคาสี่ดาวครึ่งเลยนะครับความคุ้มค่าให้สี่ดาวครึ่งครับความอร่อยให้สี่ดาวครึ่งครับทำเลผมให้สี่ดาวนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ นี่คือการรีวิวใน อี พี แรกในครั้งนี้ครับก็ขอบคุณ ทุกท่านมากนะครับที่เปิดคลิปและก็รับชมกับรายการอร่อยปากของผมครับพี่โต้งไม่จิ๊บคนเดิมครับขอบคุณมากครับ
Intenciones que para ti. Porque tú quisiste terminar.